หลังพระยิ้มที่ทำจากโอปอเป็นเข้าใจว่าเป็นเหรียญหรือเปล่าฮะ
ฮะเป็นเป็นเหรียญฮะสมัยก่อนนี่เขาจะพกกันเป็นเหรียญขนาดเนี้ย
มันคืออะไรฮะอันนี้ พกขนาดนี้นี่มันพกเป็นเป็นเกราะเลยนะฮะนั่นน่ะสิพกยังไงล่ะฮะเนี่ย
<laughs> ไปไปไหนก็เหรียญเดียวฮะ
น่ะอันนี้ผมว่าไม่ได้เพื่อเป็นการเป็นโชคลางนะฮะนี่เป็นป้องกันตัวเลย
<laughs> ไม่ฮะนี่เป็นหมื่นฮก
หมื่นหก
ครับคืออักษรทั้งหมดเนี่ยเป็นอักษรคำว่าฮก
อือ
นะแต่ว่ามันสามารถเขียนได้หลายหลายรูปแบบ
อืม ครับ
นะโดยนัยยะหรือโดยสื่อที่เขาต้องการนะแสดงออกมาก็คือไม่ว่าจะรูปไหนก็แล้วแต่ นะล้วนแต่เป็นเกี่ยวกับเรื่องโชคกับวาสนาทั้งสิ้น
อือฮึคำว่าฮก
แปลว่าครอบคลุมครับแปลว่าครอบคลุมแล้วทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะในรูปแบบไหนจะอักษรเป็นยุคไหนสมัยไหนอันนี้เป็นต่างยุคกัน
อืม อืม ครับ อือฮึ
แล้วก็รวบรวมไว้ได้เป็นเป็นหมื่นตัว
อือฮึ เหรียญเขาเรียกอะไรนะเหรียญหมื่นฮกหรือเปล่าฮะ
ครับเหรียญหมื่นหก
อือฮึ ครับก็คุณผู้ชมคงเห็นใกล้ๆนะฮะเรามีภาพอินเสิร์ตให้ดูจะเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ของคำว่าฮก
ครับ
ซึ่ง ตามภาษาเนี่ยมันก็มีคำเปลี่ยนแปลง กันไปตามยุคสมัยแต่ความหมายก็คือคำว่าฮกเหมือนกันหมด
ใช่ครับ ฮะ
นะฮะ
พอมารวมรวมกันเข้ามาแล้วเนี่ยมันเป็นความศักดิ์สิทธิ์
อือฮึ
ครับ
ครับดูดีๆนะฮะนี่เหรียญใหญ่มากนี่เป็นเหรียญโบราณด้วยป่ะฮะ
เป็นเหรียญโบราณครับ
อืมพอจะกระซิบบอกได้ไหมฮะว่าอาจารย์มีที่มายังไงฮะเหรียญอันนี้
โอ้ มัน จำไม่ได้แล้วเพราะว่า <laughs> สะสมมานานมากนะครับ
อืม อืม
ฮะ
อืม
บางอย่างนี่มีชิ้นเดียว
อายุ อายุนี่พอจะประมาณได้ไหมฮะชิ้นนี้
อันนี้เป็นของแท้ฮะเป็นของแท้ไม่ใช่เป็นของที่ทำเลียนแบบขึ้นมา
อืม อืม
นะครับก็ คงจะเป็นพันเป็นพันปีฮะ
อืม
นะ
อืม นะฮะนี่คือเหรียญหมื่นฮกนะฮะแล้ว ผมเข้าใจว่าปัจจุบันมันก็หายากมากรวมไปถึงมันอาจจะมีชิ้นเดียวด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ได้มีการทำเพิ่มมาใหม่ไหมหรือว่าทำเป็นรูปจำลองอะไรบ้าง
เอ่อรุ่นนี้ไม่ได้ทำครับ
อืม
อ่าแต่ไม่ไม่แน่ใจว่าของเอ่อ ที่เมืองจีนเนี่ยเขาได้ทำไหม
อืม
แต่ว่าโอกาสที่เห็นก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้พบนะฮะ
ความความดีอันหนึ่งก็คือว่าเวลาเรามาดูที่นี่เนี่ยเรานอกจากจะได้เห็นสิ่งของที่หายากบางชิ้นเนี่ยถือได้ว่ามีชิ้นเดียวในโลกแล้วก็ว่าได้นะฮะ
ครับ
นอกจากนั้นก็คือเรายังสามารถที่จะได้พลังในส่วนของคำว่าฮวงจุ้ยที่เราพูดกันอยู่เสมอเนี่ยเวลาเราเดินผ่านพลังดีๆเหมือนอย่างเอาง่ายๆถ้าเราเดินผ่านร้านอาหารที่ทำอาหารอร่อยๆมีกลิ่นโชยมาเราก็รู้สึกหิวอยากทาน
โดนพลังอาหารเขาแล้ว
นั่นก็เหมือนกันพลังฮวงจุ้ยก็เช่นกันนะฮะเราก็ต้องต้องดูไว้ด้วยนะฮะสำหรับตรงนี้ถ้าเกิดมาเยี่ยมชมเนี่ยนะฮะก็จะได้รับพลังเหล่านี้กลับไป